แอฟ ทักษอรนะครับอัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้ของแม่แอฟเนี่ยนางฟ้าชัดๆแต่น่าเสียดายนะครับแม่แอฟเนี่ยอัพรูปลง ไอ จี เพียงสองรูปเท่านั้นแต่สวยมากๆเลยซึ่งโพสต์นี้ของแม่แอฟนะครับถ่ายรูปอยู่ที่ด่านฟ้าริมระเบียงมุมสูงตึกสูงคือสวยอ่ะมาในชุดสีชมพูหวานมากๆเลยเราไปส่องคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นนะครับก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าชัดๆสวยหวานมากแม่จะสวยแบบนี้ไม่ได้นะจากสีขาวเติมสีชมพูเต็มแล้วใช่ไหมคะนางฟ้าลอยมาสวยด้วยชั้นสูงด้วยยอดตึกเบยแม่แอฟหน้าเด็กมากเลยค่ะถ้าบอกว่าเพิ่งจบมหาลัยก็เชื่อนะคะนอกจากนั้นนะครับยังมีคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับอีกมากมายเลยเอาเป็นว่าถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปที่ ไอ จี ของแม่แอฟได้เลยนะครับก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของแอฟ ทักษอรสวยด้วยน่ารักด้วยชั้นสูงด้วยน่ารักจริงๆครับเหมือนนางฟ้าจริงๆเลย